สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้อง 5 โมงครึ่ง ตื่นมากะเกือเป็ดเกือไก่ ค่ำมากะเกือ มื้อละสองรอบ อาหารที่เกือก็สิเป็นข้าวสารข้าวเปลือก เฉพาะอันเกือเป็ดเกือไก่นี่เบิดหลายกระสอบอยู่ เป็น 10 กระสอบ ปีนี้ก็ยังบ่ทันได้ขายข้าวอยู่ ว่าสิขายมื้อใดก็ยังบ่ทันได้ขายเนาะ ราคาข้าวก็ลง หว่านทั้งข้าวสาร หว่านทั้งข้าวเปลือก เป็ดไก่ปีนี้ก็บ่หลายเด้ มันตายเนาะ เป็ดไก่ซุมื้อนี่ก็ขายบ่แพง งัวก็บ่เป็นราคาเลยพี่น้อง ตัวละ 3-4 พันบาท ค่ำมาแล้วก็เอางัวเข้าคอก เกือเป็ดเกือไก่ นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ช่วงนี้ไก่ไข่ก็บ่ไข่พี่น้อง มันขาดโปรตีน ขาดสารอาหาร ตั้งแต่ดำนาแล้ว หังก็ซื้อมา ซื้อมาแล้วให้กินก็ยังกำลังเริ่มไข่ ไก่ 30 กว่าโต เกือบ 40 37 38 มันตายตัวหนึ่งเด้ ไข่มื้อละหน่วยสองหน่วย ทีนี้เอาอาหารมาให้กินกับไข่หกเจ็ดหน่วย เด้ ข้อยเอามาในกระต่าอันเด้ ไก่ก็ตายตัวหนึ่ง ไก่ตัวนี้มันเจ็บตาบ่ มันตายนะ ปล่อย พอช่วงบ่ายแล้วก็ปล่อยให้ออกมาหากิน ขนก็เริ่มหล่น แล้วก็บ่ไข่อีก เกลือข้าวสารก็บ่ไข่เด้พี่น้อง มันต้องเป็นอาหารไก่ไข่โดยเฉพาะ
เอาไข่ไปยาย ไข่พานั่น
เคยเกลืออีกยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่าเขาบ่มีมาขายแล้ว อีกยี่ห้อหนึ่งก็เลย จักจังใด ปล่อยให้ออกมากินผักบุ้ง บ่ต้องเกลือหลายดอก เพราะว่าอันนั้นมันก็ฮอดบ่กิน บ่ต้องใส่ดอกข้าวสารนะ ในห้างมันยังอยู่ เข้าไปนะแม่ ขี้แกบต้องเอามาใส่หลายๆ มันบ่หิวส่ำนะ เอาบ่ จะได้จักหน่วยมื้อนี้ เข้าไป จักหน่วยยาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดหน่วย เก็บ เมื่อวานได้เท่าไหร่นะ ได้ 10 บ่
แม่นที่จะนับว่า
เมื่อวานได้ 10 หน่วย หากำลังเริ่มไข่ ตอนนั้นบ่ไข่เลย ไข่ก็หน่วยน้อยๆ ได้ช่วงนั้นนะ เบิ่ง นี่ วันนี้ได้ไข่แค่นี้ สอง สี่ หก แปด แปดฟอง ถ้าเฮาบ่เกลืออาหารนะ ไข่ก็บาง ไข่ก็หน่วยน้อยเด้ เนาะ เพราะว่าต้องเกลืออาหารไก่ไข่ แล้วก็น้ำก็ต้องกินวิตามินไข่ มื้อนี้ไก่ก็ตายอีกตัวหนึ่ง ช่วงนี้ก็บวกกับอันขนหล่นแน่ ก็เลยบ่ค่อยไข่
เข้าไปกินเลย
ไข่กับไก่ ไก่กับไข่นำบ่ทัน ส่วนใหญ่ก็มีแต่สาวแสงน่ะมาซื้อ เพราะเราเฮ็ดขนมเฮ็ดเค้ก บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บ้านสวน ปลาก็ว่าแต่ได้ยินเสียงคนย่างมา มาถ่ากินแซวแซว หุ่นยังบ่ทันได้หว่าน อันนั้นคือปลาในทองพี่น้อง สีเหลืองๆ อะ ปลาในทอง ตัวดำๆ นั่นก็ปลาใน ปลาใน ปลานิล สีเหลืองๆ หน่อยๆ ปลาทับทิม เบิด เทลงไปแป๊บเดียวบ่พอวิ อาหารกะมีเม็ดน้อย เม็ดใหญ่ เม็ดกลาง ซื้อมาสามกระสอบ เวลาเกลือผสมกัน เพราะมันมีตัวน้อยพร้อมเนาะ เอามาปล่อยใหม่ ตัวใหญ่ เริ่มค่ำตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง ข้าวเขียวเบิดแล้ว ข้าวลุงเลินผู้ดำก่อน เชื่อบ่ว่าซุมื้อนี้แถวบ้านก็ยังมีคนดำนาอยู่เด้ ดำนาบ่ทันแล้ว แต่ว่าเขตอื่นเขาเจ้าก็ยังดำอยู่ หม่องบ่มีน้ำก็ยังพากันสูบน้ำดำอยู่เนาะ เบิ่งแหน่ข้าวลุงเลินน่ะ แต่กอใหญ่มันเริ่มสิตั้งท้องแล้ว สะออนผักกะแยงพี่น้องเนาะ แถวข้างคันเนี่ย เบิ่งแหน่ มันสิเป็นกอเป็นกออยู่ อันนี้คือผักกะแยง พุ้นเป็นกอเป็นกออยู่ หลายคู่หลายคนว่าเขาขายกำละ 20 บาท บ้านบ่าวหมีน่ะหลายโพดพี่น้อง เห็นบ่ งามงาม ผักกะแยง แต่มันก็สิออกดอกช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ ดอกสีม่วง สวยๆ เป็นกอเป็นกออยู่เด้ มีแต่ป่าผักกะแยง แถวข้างคันน่ะแม่นเบิด แต่ว่านาลุงเลินนี่ข้าวสิงาม น่าสิงามกว่านาผู้อื่น เพราะว่าไฮ่นาเนี่ยปลูกแตงโม ปลูกข้าวโพดใส่เนาะ ซึ่งพากันเอาขี้งัวหรือว่าปุ๋ยคอกนะใส่ ถ้าว่าแนมแต่ไกลมันสิเป็นเขียวเป็นดอนเป็นดอนอยู่ ที่เป็นหลุมแตงโมอะ ดำก่อนกับเขียวก่อน ข้าวสุกก่อน เกี่ยวก่อนเนาะ แต่ว่าน้ำก็ยังหลายพี่น้อง เต็มไฮ่เต็มคันอยู่ อันบ่แบะบ่แบะน่ะคืออันปลาเด้ ปลาซิวลูกปลาเข็ง เห็นบ่พี่น้องที่มันเขียวเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปน่ะ มันเป็นรอยหลุมแตงโม นี่ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตก มื้อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อ มื้อนี้กะแดดแน่หน่อยหนึ่งเนาะ นี่ อันนี้ที่เป็นหลุมแตงโมนี่ เป็นหลุม เป็นหลุมไป มันสิเขียวเป็นจุ่มเป็นจุ่มไป พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ บรรยากาศบ้านนายามเย็น ช่วงตะเว็นกำลังสิตกดิน ไปแล้วท่านผู้ชม